สวัสดีครับผมนี่คือช่องรีวิวการ์ดวันนี้จะมารีวิว Deck Profile deck ชินไกทัวร์ดากอน SBT01 ครับผมก็ กลับมาแล้วกับ deck ดราก้อนเวิลด์ที่ไม่ได้รีวิวมานานแสนนาน เคยทำคลิปคือมันเคยถ่ายเสร็จแล้วนะคลิปของ03อะแต่ก็คือเหมือน ผมไม่มีเวลาลงอะไม่มีเวลาตัดเนาะเลยไม่ได้ลงครับผมก็ บอกเลยว่าการกลับมาของกาก้าครั้งนี้คือแบบว่า พอสู้พอที่จะตบ Lost World ได้ครับผม บอกเลย พอตบ Lost World พอตบอะไรได้ก็คือเขาก่อนมาเขาเก่งนะแต่ มันเก่งแบบนิดหน่อยมันไม่ได้สู้ได้ แต่คราวนี้กลับมาแล้วสู้ได้แล้วโอเคผมมาเริ่มกันเลย ก็ มันที่เป็นชินเนาะซึ่งชินกันทัวร์ดากอนบอกว่าอยู่ช่องบัดดี้มันจะเป็นทุกแฟตเนาะ ของ ใส่กับทุกแฟตที่ติดคำว่าดาวก็ได้ คำว่าดาวก็ได้ใน deck นี้ก็เลยใส่มา แล้วก็อารมณ์เหมือนโอมิลอดนะผม แล้วก็เป็น อารมณ์ทำให้มันเป็นโอมิลอดเนี่ยไอพวกกาก้าร่างต่างๆจะมีหลาย world เนาะบางทีก็เอามาใส่ด้วยกันได้ มาชินในทอนนั้นใส่4ใบครับผม แล้วก็ บอกกันนะอันนี้สไตล์ผมนะ ถ้าก็เห็นว่ามันดูขัดแย้งกับใครก็บอกกันนะ นี่คือสไตล์ผมที่ผมเล่นแล้ว ผมโอเค ไปถูก ไม่ทำอะไรให้ติดขัดนะ โอเคก็ตัว ล่าง ตัว SS 2ใบก็ตัวล่างแรก1ใบ นี่คือใส่ไว้ก็คือ มันบอกแค่ว่ามันอยู่ช่องบัดดี้ไงซึ่งหมายความว่าทุกตัวก็ลงทับได้หมด แค่ตอนนี้มันดีกว่าที่ว่ามันจะกลับมาใหม่ อันนี้คือเผื่อเราไม่มีตัวนี้ไม่ขึ้น อะไรก็ตามก็ไปได้สองตัวนี้ได้ โอเคมาดูร่างต่างๆมั่งร่างต่างๆมี Raging Mode 2ใบผม ตัวนี้เอาไว้ปิดเกม เอาไว้ปิดเกมครับผม แล้วก็ตัวเห็นเขาใส่กันเยอะก็คือตัว Sonic Mode ผมก็ใส่มาเอาไว้ตี ไม่ใช่ตีดิเอาไว้ป้องกันนะผมเอาไว้ป้องกัน แล้วก็ตัว Buddy Mode มา Buddy Mode ซึ่ง skill Buddy Mode บอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มค่าที่การลงเอามาใช้ก็คือ ถ้ามันลงมาด้วย G-Wo มันจะลงด้วย skill ของ GO นะมันจะไม่ใช่ลงมา GO มันจะเลือกการ์ดมา ซึ่งเราใส่กาก้าหลายร่างเนาะก็เอาไว้ลงตีอย่างเงี้ยลงคู่อย่างเงี้ยตีกันได้ ซึ่งหรือว่ามีการมีประโยชน์นะบอกก่อน การค่อนข้างมีประโยชน์นะ เอ้ย Buddy Mode นี่มันชื่อว่า Double Buddy ออน Buddy Mode ถูกแล้ว Double Buddy Mode ผมเรียกว่า Double Buddy Mode ไม่รู้เรียกถูกไหมนะตัวนี้ ผมเรียกว่า Buddy Mode มันเรียกว่า Double Buddy Mode ก็คือเรียกร่างเนี่ยเอาไว้ก็คือเอาไว้เล่น มันเอาไว้เล่นกับตัว กาก้าได้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวของ Blast Mode เอาไว้ตีห้ามยกเลิก ห้ามลดความเสียหาย เอาไว้ตีแบบแห่ตีตายก็คือ การ์ดตีเอาตาย แล้วก็ตัวทำลาย แล้วก็ตัวทำลาย ตัวทำลายตัวหนึ่งไอ้ก็ตัวนี้ไว้ตี มันก็ตีแรงเหมือนกันแล้วก็ห้าม rest นะซึ่งเอาไว้การพูดตัว rest อันนี้ก็เอาไว้ ทำลายอีกฝ่าย ก็มาของวัวต่างๆมั่งผมใส่ Star สองใบก็คือตัวนี้ skill มันดีนะ มันจะคือเหมือน มันบอกว่าถ้าเราเปิดการ์ดเป็นนั้นนะได้ monster นะ มันบอกว่าได้ penetrate triple attack อ่ะ triple attack ตี9คีผมไม่ต้องคุยกันแล้วอะ ฟูมะโหมดเอาไว้ลงตัวโคเคน แล้วก็ตรงนี้ เอจินฟูมะ อันนี้เอาไว้เล่นอารมณ์เดียวกับฟูมะดราก้อน แต่อันนี้มันจะมีความ โหดอย่างนึงก็คือ มันตีใช่ไหมมันตีแล้วมันลงตัวกิกกี้ของมันอะ ลงมาตีเรื่อยๆคือตีเสร็จ ตีเสร็จใช่ไหมลงต่อ ตีเสร็จลงต่อ ตีเสร็จลงต่ออย่างเงี้ย แต่ตรงกว่ามันจะตีจบอะผมพูดง่ายๆอะ แล้วก็ตัวนี้คือ เมดเอาไว้ แก้ขัดนะผมในการเล่นนะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันเอาไว้แก้ขัด มา ก็นี่คือร่างต่างของชินไกโทรากอนเนาะ ของวัวต่างๆกับทุกตัวนะ อันนี้คือการ์ดของชินไกโทรากอน การ์ดของไกโทรากอนทุกร่างที่ผมมีอยู่ที่ผมใส่มาใน deck นะ ก็โอเค แล้วมาตัว deck หลักกัน ตัว deck หลักกัน ตัว deck หลักนี่ตัว support กันก็คือตัว support ต่างๆผมมาดูกันว่ามีอะไรมั่ง ก็จะมี monster นะ ก็จะเป็นกาแคท แล้วก็ตัวกาเบิร์ดตัวนี้มัน skill ว่ามันอยู่ใน soul มันจะไม่ถูกถอด แล้วจะมี skill ที่มันโอเคใส่มาของ ในร่างกาเบิร์ดที่โอเคอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวกาด็อกร่าง SCP ใส่มาอารมณ์เอาไว้ใส่เพิ่มคีแล้วก็ support อันนี้เอาไว้เล่น skill เห็นมันดีนะ มันอะไรต่างๆผมเลยใส่มาของ อันนี้คือตัวที่ช่วยเลย ตัวช่วย sup ไอตัวชินเลยไออันนี้ มันจั่วหนึ่งแล้วก็เมื่อนี้โจมตีให้มีลากอสอยู่บวกได้ที่เพิ่มเทพบวกหนึ่งคีก็คือ เอาไว้ มันดือ deck เนี้ยผมขาดตัวตีร่วมในตัวร่วมตีอ่ะเลยใส่มาผมเพราะว่าผมไม่มีตัวที่มาไว้ ตัวปิดเกมหรือตัวร่วมตีหรือตัว support ตัวที่เอาไว้ตีคู่ ด้วยกันของ deck นี้แล้ว เลยไม่ได้ใส่อื่นมา แล้วก็มา item จะมีตัวใหม่สองใบครับผมกาเซเบอร์ กาก้าเซเบอร์ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้กันทำลาย เผื่อเจอไปที่อายผม เฮ้ยแต่ว่าที่อาร์นี่เจอไอ้พวกเคาน์เตอร์ทำลาย ต่างๆแล้วก็นี่ มาแล้วไม่มันไม่สำคัญมากตอนนี้คือ เกียรติยศแห่งเทพยุทธ อะไรวะเทพยุทธหอบประกา อัน ท่อประกาย แม่งเรียกเราก็พูดซะมี เอาง่ายๆคือมันนะมันเอาไว้เรียกกาก้ามาใหม่ได้เหมือน G-EVO คือใบนี้มา G-EVO อีก2ใบ มีเวอร์ชันฟอยล์นะแต่ผมไม่เอา ตัวนี้เอาไว้เผื่อเราตีไม่พอใจจับลุกต่อ2ใบจั่วช่วยจั่ว2ใบอันนี้ไว้หาซึ่งมันมีการหาแน่แต่ผมกลัวหาไม่เจอเลยใส่มาเพิ่ม แล้วก็ตัว โล่เขียวแล้วก็โล่ตัวนี้โล่ใหม่ นำ monster จากเผ่าขึ้นลงเอาจากต่อขึ้นมือก็เอาไว้เล่น กับตัว เอาไว้เผื่อหาเราหาตัว support นะแล้วก็เป็นโล่จากตัว03 skill เหมือนกัน เนี่ย skill เหมือนกันแต่เอาเข้า soul นะคือเอาไว้ soul กาก้าก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ตัวจาก ศูนย์ตัวจาก SCP โล่ฟ้าแล้วก็ตัว ดาร์กอนิกคริสตัลเอาไว้กันตาย1ใบ แล้วก็ตัวจาก SCP เหมือนกันเอาไว้ search หาเคาน์เตอร์ไว้ก็ลงกันตายก็ได้เอาไว้ลงในช่วง effect phase ได้ใส่มา1ใบ ตัวนี้เอาไว้ เผื่อเราเล่นเจอถ้าเจอ Lost World ก็เพิ่มเกรดถ้าเราเจอ clan World อื่นหรือไม่เจอ Destroyer ลดเลือดเอาไว้เพิ่มเลือดก็ได้บางที แล้วก็ตัว อันนี้ เอาไว้กัน ห้ามขึ้นมือห้าม อะไรก็เมื่อเราเข้า monster เข้าด้วย G-Wo ได้เลือด2และเกรด1ใส่มาแล้วก็ไม่ตาย อันนี้การทัวเบเมด เอาไว้ support เนี่ยมันเป็น support มากกว่าแล้วก็ตัว ชินการทัวร์พันิเชอร์ เอาผมก็หมดแล้วกับ deck นี้หมดแล้ว ก็นี่แหละ ความมัน ของ deck นี้ ก็คือ เราแค่เล่นให้มันจบ ให้เร็ว มันคำนี้ผมก็คือจบให้เร็ว ก่อนถ้าเราเจอร้อนคือจบให้เร็วแล้วก็ ถ้าเราเล่น ก็คือเอาแบบมั่นคง คือในงานจะเล่นงานเน้นความมั่นคงมากกว่าคือเราจะจั่วได้การ์ดหลักๆของเราผมก็หมดแล้วกับ deck นี้ กับตัวนี้มาหมดแล้ว ก็ฝากกดใจ subscribe กดแชร์ผมบัดดี้ไฟท์ตอนนี้หมดแล้วผมรีวิวได้ เพราะว่าผมไม่ซื้อ ตัวอื่นแล้วเราจะรอตอนนี้คือจะรอยาวเลย ก็คือตัวของตัวร่าง G Boost ที่จะออกมาอนาคตผมแวนการ์ดก็คง CP ผมอาจจะไม่ซื้อนะ ล็อตนี้เพราะว่าผม คิดว่าไม่ได้ผมคิดว่าซื้อ BT ดีกว่า เพราะว่าการ์ดมันใช้เยอะผม โอเค เจอกันใหม่ผมคลิปหน้าผมสวัสดีผมบ๊ายบาย เจอกัน